สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ มาเอายางรถให้เจ้ายักษ์ดินด่วนค่ะ รถของพี่วุฒินะคะ ยางรถระเบิดเลยต้องมาเอาที่บ้าน ยกไหวไหมล่ะเนี่ยเสียตินเนี่ย
เอาไปเส้นเดียว
เอาไปเส้นเดียวเหรอ เส้นนี้ก็มันหมดยางแล้วเหรอหมดดอกหมดแล้ว เส้นข้างล่างล่ะ
เส้นนี้ น้ำนกช่วยด้วย
คุณมาช่วยก่อนเอาของไปฝากปู่กับย่ากัน ข้างบนข้างบน
นี่บอก
จ้ะ
นี่ข้างล่างนี่
ข้างล่างของทีมงาน ตักออกจากกระทะจากตักออกจากหม้อเลยนะใหม่ๆสดๆนั่นแหละ
นี่ของปู่หมดแล้ว
กับข้าวปู่ด้วย นะ
นี่นะ
เฮ้ย ไอ้ดำ ปู่นั่งรอหน้าบ้าน
นายนบล่ะ นบ
ปู่สวัสดีค่ะ เจ็บอีกแล้วนี่
โอ้เจ็บแล้ว2-3 วัน 4-5 วันแล้ว
เนาะโอ
ไม่มีอะไรให้ปู่กิน้
เจ็บขาเจ็บแขน
นี่ไงไหนขนมครกล่ะให้ปู่กินขนมครก ขนมครกขนมนางเล็ดน่ะ
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ็บแขนทางไหนพ่อ
มากินขนมมา
กล้องชื่อน้องไหน นี่ เอามาหานี่
ทำอะไรอยู่ในห้อง
พ่อมานี่ไปเก็บอ่ะ
อะไรละพูดบ่
กับข้าวมีลาบหมูแล้วก็มีต้มยำปลานิล
เอา
มาจากไหนกระสังบ่
ค่ะมาจากกระสังปูยางรถพี่วุฒิระเบิด
มาช่วย
เลยมาเอา
อ๋อ ทำใหญ่นะ
จ้าเลยมาเอาไปอันนี้
มาระเบิดด้วย
รถดำเถอะ
มาเอาไปเปลี่ยนให้
รถดำ
เฮ้ย
ฮะ
เต้
โดเต้ เต้แม่
ให้รถเตอร์ป่ะ
หายเต้
เต้แม่แป๊ดนะ
เต้จะไปรู้น่ะ อยู่นี่คันหนึ่งไปกระสังคันหนึ่งไม่เห็นบ่
เอา
เอา
อุ้ยนู่นครับเกิบวิ่งแล้วนั่น
มา
พี่นพไปยกช่วยหน่อยเร็ว
ยิงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ปูย่าไปไหนคะ
โอ้ยไอ้ฝั่งโน้น
สี่เลนนู่นแหละ
บ้านโคกสูงบ่
จ้า
นี่ชูกันดังไรบ้านโคกสูง
โอ้ชูมาแวะนี้
มาก็กินบ้านโลกอ่ะ
โอ้ โอ้มะละกอสุกเยอะแยะเลยปู ยกไหวไหมสองคนอะ
รู้แล้ว นกน่าจะยกไหวอยู่นะนกคนเดียวนะ นก
<laughs> ลองดูสิน้องนบ
ไหวไหม
ไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหวคนวะ
น่าจะยกไหวไหมเนี่ย นกขึ้นไปข้างบน เอา
หนึ่งสอง
นอนนะ
ไม่ได้
หนักเลย ช่วยยกก่อนแล้ว มา วางไว้ก่อน
ตั้งไว้ตรงนี้แหละ
หนักเลยนี่
อ่ะ
เดี๋ยว
เอาแบบไหน
ไอ้นี่
เอาแบบไหน
เอา อย่างนี้แหละ
แบบนี้
เราช่วยกันข้างล่าง
ไป
นบมาโน่น
มาโน้มา
อยู่ตรงกลาง
นับ1 ถึง 3 1 2เอา โอ้โห เยี่ยม ได้แล้วค่ะ ยกได้แล้ว
ไป อันเดียว
พอแล้วลูก
พอแล้ว
เส้นเดียว หลานหอบเลย
ไปหายาไปเลย
ไหนย่าอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งนู้น ไปอยู่เดี๋ยวออกตรงนู้นเลย
ฮะ
ออกนู้นเลย ออกไปนู่นเลย ย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆไม่ได้มาค่ะเด็กๆไปโรงเรียน
พุทธนะจังพุทธ
อยุธยาหรอ
ไม่ค่อย
จริง
ฮะ
โอ้อยุธยา ไม่รู้ยารถไปขี่รถกี่ยาไป
ปิดประตูรถก่อนค่ะ แอะออก
ยาวรู้หน่อย ร้อยเอา ร้อย
เรามาตั้งแต่บ่ายไหนนะมาบ่ายสองมาถึงนี่
กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายสามครึ่งจะ4 โมงแล้ว
โกงจะเร่จะโยโก
ย่าบอกย่าจะมากินข้าวเที่ยง ดูไหนย่าหนูซื้อ
ขนม
กับข้าวมาค่ะลาบหมูกับต้มยำปลา
ได้นี่ ขนม
ลูกชิ้น
ไม่เคยด่าเฮ้ย
กี่
ย่า
ค่าเพลิงกี่ประมาณนี้แต่กี่อ้อยก็ไม่เท่ายอมมาร้อยเลยแกค่าเพลิงกี่นะ
มาโน่มาไง
อ่ะนอกบ้านปรำไงนอกปรำไงกี่อ้อยมาเปื้อนปรำ
ค่ะ
ทีนี้อ่ะค่าเพลิงกี่นะ ถ้าโยยังนาแม่ไม่ลืมมาจ้ะ โยมารวยต้องเจ
เอาอยู่ 5 วัน
อ๋ออยู่5 วันนะว่าอยู่10 วัน
กี่ท่ากี่ประมาณกี่ค่ะไม่รู้กี่วันหรอกกี่ท่าเจ๊พอมาจะถือ
7 วัน 8 วัน
เดี๋ยวล้างมือก่อน โอ้ยโอ้ยพันต้องเอาตังคาพรึงไว้ก็มาเปิ้นประมุย
7 วัน 8 วันนี่แหละ
อ๋อหนูไปถ่ายรูปอยู่เมื่อกี้หนูไปถ่ายรูปพ่อน้องออม
เห็นกิมมาเบอร์นี่ลูกกิมจันรวดแต่ได้เห็นเขามาเปิดร้านอะไรนะขาย เราปีต้องเอาเรียนให้ที่นู่นทางฝั่งนู้นนะเขาเปิดหมดแล้วเขามาขึ้นมาอะไรหมดแล้วเพราะว่าจะเปิด
อืม อืม
ขายอะไรนะไก่ ข้าวมันไก่ เขามีสาม
อืม
เขาเอาสามห้องเลยนะเจ้าข้าวมันไก่อ่ะ
อืม อืม
หนึ่งสองสามอย่างนี้กว้างเลยนะไอ้ที่ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
อืม อืม
อะไรเขาเปิดขายข้าวมันไก่แต่เขายังไม่มาขายหรอกมั้ง
ยังค่ะวันนี้ปิดเงียบอยู่
ได้เข้าไหม
ฮะ
ได้เข้าไปไหม
เข้าไปถ่ายรูปอยู่ค่ะถ่ายรูปให้พ่อน้องออมแกโพสต์ ให้เช่าอยู่
เลยไงเนาะ
นี่
เป็นเงี้ยนะ
ปวดมือเพิ่งหายเหมือนกันปู่นี่
ผู้ใหญ่
พาไปหาหมอเมื่อ 2 วันที่แล้ว
ก็รถเก้าบ่
เก่า
ได้เด็ดตินเคยรถดูแล้ว
อ๋อคือ เราดูเริ่ม
เตเราเอ็งจับเตลึเตแบบกิ๊กปุ๊บไปชื่อปุ๊บไปชื่อเลย
เกรงเกรง
เราจ่ายเริ่มชื่อ
ฮะ
จ่ายเริ่มชื่อหน่อยที่วันนั้นดูแล้ว
อ่ะ
เราคลิก
น้ำมันเกิด
หมดเก่าเลยเฮ้อไหมเหรอเฮ้อไหมเนี่ย
ฮะ อ่ะ
เฮ้อมา
เตะก็เฮิมเตะฮะ
ไม่ตอนแรกวันแรกบวมอยู่ปู่วันที่ปวดน่ะบวมอยู่
มันก็นิดเดียวอ่ะ
บวมอยู่
มันบวมไม่หน่อย แต่มันไม่เจ็บตรงนี้ดิ
ปู่เจ็บ
มันต้องเจ็บเนี่ยหรอพ่อ
เอาเจ็บโน้เจ็บเจื้อนู่น
เจ็บตามข้อป่ะ
เจ็บตามนี้แหละตามข้อนะมันข้อเลยเนี่ยเจ็บบวมเลยเนี่ย
ตามนิ้วนี่บวมปู่บวม
มันงอแล้วนะ
งอแล้ว
จะดึงยังไงได้เนี่ย ต้องหลายวันอยู่กว่าจะหาย
อันนี้ยังปวดอยู่พ่อ
ปวด ปึ๊บ อันนี้ปวดเวียนมาอันนี้
ไปฉีดยาไหมคะนี่
ฮะ
ไปฉีดยาไหม
ไม่
พอทำเนี่ย
โอ้กินไปยาวไตเสื่อมมาเนาะ
กินแต่ยาไตก็เสื่อมปู่ว่า สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับเดี๋ยวนี้แหละเอาน้ำมันเอายางรถไปส่ง
แค่ระยะ 3ระยะ 2 แล้ว
ให้นำ
เขาสวัสดีค่ะ